สวัสดีค่ะ ใครคะ
คันเฮาเฮ็ดจังซี่
ป๊าป๊า
ป้าป้าเหรอ
บ่โดนดอกฟัง
ป๊า
ป้าป้า
เขาเจ้าสิปรับตัวเองเพิ่นก็สิเข้าใจว่า
มาแล้วค่ะ ดารามาแล้ว
อ๋อ
คิดถึงจังเลยจ้า
มันเพิ่นเล่นเรื่องอยู่เพิ่นบ่รับติป
มา
อยากเพิ่มสิไปแล้ว
เมื่อ ที่แรกที่สองที่สาม
มาเร็วๆ มาเร็ว
บอกท่าน
ที่มีสิทธิ์งานแรกเขาเจ้าอาจสิบ่เข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวพ่อสิไล่สดเรื่อยๆว่า
เมื่อวาน แล้วพี่ขวัญร้องเพลงอะไร
พวงแสดงเด้อสิบ่ให้ลงไปรับติป
ๆ นอนหัวกระตื่นได้นี่แม่นบอ โอ้ย
พอมันมันสิเฮ็ดให้
<laughs> นอน
กันตื่น
หนึ่งล่ะมันซ่า
มา
tag team ค่ะ
มันซ่ามันเสียเวลา
tag team หน่อยเร็ว
ลุงโต้งก่อน
เวลาเนาะ
ๆ เร็วๆ
tag team ก่อน
เต้ยที่พ่อเรา
tag team ก่อนเร็ว
tag team ก่อนนี่แม่นี่แม่
ต้องไปหาโลกเอาแน่นอนบอล
ๆ tag team ก่อนเร็วๆ โอ้ย
ลำเลียงเร็ว
โอ้ย โอ้ย
เฮาไปไปเอาคักๆถ้าเขาเป็นขับตัวตัวเนี่ยเขาบอกเพิ่นเลยว่า อันแม่ช่วงเพิ่นเต้ยเด้อจังเอาเงินมาให้ผมวางสี่โลดคันได้ที่ให้เนาะ
ตาเอ๋อุ้ยหน้าแม่
เดี๋ยวพ่อสิไล่สดอีกเทื่อนึงอยู่สิบอกแฟนคลับอีกเทื่อนึงอยู่
หนักติ มา มาเร็วๆป้าไปหาป้าป้าปะ
แต่ว่าต้องลำเลียง
ไปหาป้าป้าเร็ว
หันบ่เหลือบาทบ่แรงดี
ไปหาป้าป้า
เฮาอย่า อย่า มาเอาเพราะบางเทื่อมันขัดผู้เพิ่นแสดงอยู่
งงละ งงละ
วันนี้แค่แม่ม
แต่
แล้ว
แต่ฉันก็ยังบ่รู้เด้อค่ะ
ปิดลำโพงอันเนี้ยสองอัน
เอากอดข้อกอดข้อกอดข้อเพิ่มพลังหน่อยเร็วเร็ว
อย่าหอมอย่าหอม
รุ่นไหนเบิ่ง
ตื่นไหมใช่
กล้อง ใครเอาหนูก่อน
อ่ะ ใครเอาหนูก่อน ลาดารามานะคะ หนูชื่อยายา น้องน้องเพชรหรือเปล่าทำไมหน้ายาวๆ อันน้ำนี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
น้องเพชร
แค่แม่มแหม